วัสดีค่ะ
เอาใส่คลิปบ่ ดีครับ
ตอนนี้เราแวะหาอะไรกินนะคะ อยู่นี่หมดเลย พี่แก้ม ปันปัน พี่วรชัย
นี่ค่ะกดเอา member เลยค่ะ
อยู่นี่หมดเลย มีอยู่ค่ะ นี่เด้ เอาบ่
อุ้ยอยากกินพิซซ่า
บอสก็อยู่เซเว่นนี้นะคะ แต่บอสอยู่ข้างนอก พี่ฮอตดีก็อยู่เซเว่นนี้ ไม่ได้เติมน่ะ
กดนี่แหละครับ
เดี๋ยวเติมเข้าก็ได้ โอ๊ย แต่ว่าว่าเป็นหยังดอกค่ะถ่ายคลิปอยู่
เท่ากัน ซื้อใส่
คร้านตัดคลิป
เท่ากันหมอน้ำมูเขาอยู่ไหม ตัวเท่าเงาไหมในเซเว่นนะพี่บอก
ถุงเท้ายาว อุ๊ยบ่มี เจ้าก็เว้าไปเนาะ ส่วนมากมันสิอยู่แบบ
ลืมแหมลืมเอาว่าน้ำเฮียนเอาไปซัก
อืม ปั่นเข้ามา
ซักตาแล้วลืมออกมา
ไอ้ฮอดดีบ่มีบ่ซั้น
บันนี้ได้ของไอเข็ม
ไอ้เข็มคือเอามาอยู่
ได้ของไอเข็มมาใส่ค่ะแต่ว่าของไอเข็มอยู่
บ่
บ่มีใส่เลย
บ่มีเลย
ให้น้ำพรทาก่อนโอ้โหสวยมาก
เอาแก้วคืองามแท้ อุ๊ย สองเก้าเก้าเหรอ อ๋อ แก้วเซเว่นคืองามแท้
สีเล็กโทนสีเข้าๆหน่อย
เนาะ เกิดก็ไปใส่ช่วงซ้อมอยู่ แต่ว่าอยากได้แบบมันมีหลอด
เอา
ได้อะไรกินคะมาม่าค่ะ
ไม่มีอันอื่นอยู่แต่ว่าจะกิน แค่เผ็ดๆเอากินก็กินนี่
อิหยัง
กินเงิน เรียกว่ากินเงิน
โอ๊ย ลงหน้าลงหลัง โอ๊ย จ่ายเงินเพิ่นก่อน เอื้อยฝากเงินตอนนี้ได้อยู่บ่ ได้อยู่แม่นบ่ เวฟค่ะ เอ้า คือฉีกออกเบิด
อ่ะ
หาข้าวกินนะคะวันนี้ แล้วก็ได้ข้าวนะคะ พาเพิ่นมาซื้อแนวอั่นเช็ดหน้า บ๊ายบาย เดินทางปลอดภัย เดินทางปลอดภัย บ๊ายบาย ปันปันไปแล้ว
หากมันคนที่มีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาที่หากัน ลองแบบสามตา
เอาคือไปป่นเขาเอ้ย
กินกล้วยไหม
เพิ่นมาได้ร้อยเดียว
มาจากไหนกันคะนี่
อ่ามีงานเฮาเฮาอยู่ไสฮึ
นะ
มินิอยู่สนมเนาะ งานมินิอยู่สนมค่ะ
พวกพี่มาจากจังหวัดไหนคะ
มาแต่สารคามค่ะกำลังจะลงไปงานอยู่กรุงเทพต่อ
ที่จริงแล้วเป็นเอฟ ซี พี่ก้า เขาว่าแบบนี้แหละพี่
เอา member ไหมคะ
มีค่ะ อะไร
ที่จริงแล้วเป็น เอฟ ซี พี่ก้าเขาว่า
เขาไม่รู้จักเราหรอก
ทำไมจะไม่รู้จักเขาว่า
ไม่รู้จัก
เออเขาเจ้าบ่รู้จักเขาเจ้าบ่แม่นสายหมอลำ
สายยัง
สายเซเว่น
โอ้ยจะว่าเถอะเปิดมาแล้วมึงแม่
ไม่เคยเที่ยว อ๋อ
น่ะกำลังสิบอกว่าอย่าว่าเด้อว่ารถซุ่มรถแดนเซอร์มานี่มาอีหลี <laughs> ค่ะเดี๋ยวฝากเงินนะคะแป๊บนึง
เอาเลยครับเดี๋ยวกูกล้าเลี้ยง กูกล้าจะเลี้ยงเอาเลย
เดี๋ยวฉันเลี้ยงมานะจ่าย
ฮะ
เดี๋ยวฉันเลี้ยงแต่มานะจ่าย
<laughs> เฮียก่อนมาหมาบ่สุก
เอาว่าในใส่น้ำไหมเอาถ่ายคลิปไปก่อนเนี่ยไปฝากเงินก่อน
ต้องการอะไรบ้างเนี่ย
ครับ
การอะไรบ้าง
ครับ
ตอน
ตั้งยาว
ฝาก
นี้ที่คำชะโนดรักหวาน
เลย ตลอด นะ
สองเฮาร่วมกัน
เป็นแสนแล้ว
เฮ้ยสองหมื่นหนึ่งก็ยังเว่า
สาบาน ต่อหน้าศาลผู้คำสัญ
ยังไปไทยฮอตกินเลยผมผมมีเวลาไทย
ญา
มีอะไร
วอนปู่ศร
แล้วมันฮอดีเด้มาเมื่อกี้
สุโธ
ออกจากโดมออกจากโดมทุ่มหนึ่ง
เป็นสักขี พร้อมยาปทุมมา
ฮอดสามทุ่ม เมื่อกี้ว่า
โปรดรับรู้ในคำสัญ
เพราะว่า
ญา
พอตามหลักมันต้องมาก่อนไงพอต่อ ต่อเดินต่อวุ่นวายแบบพอคุณรับมาเนาะ มันยังไม่ได้เลี้ยว
เอาไปแดง
หนูเอากาแฟให้หน่อย อันไหนเข้มที่สุดจัดมา
พี่น้อง
กาแฟเอสเปรสโซ่แก้วเหลืองเลย ดูเลย
ในนี้เราต้องมา
ตาสั่งมาเข้าได้หรอ
ไหน
ต้องเทน้ำก่อน
นี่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 เหลือ
อ่าเอาวางไว้ตรงนั้นก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง
เป็นตู้เป็นตู้กดเลยเอสเปรสโซ่
พี่เทเทตรงนี้ได้ไหมเนี่ย น้ำ
โอเคได้อยู่
เอามาน้ำร้อนเนาะ แชร์ สิ่งที่ขาดบ่ได้ แต่ก็ไม่ได้กินทุกวันนี้ไม่ได้ค่อยกินแล้วนะครับ เดี๋ยวสุขภาพไม่ค่อยดี พ่อได้อะไรกิน
กาแฟอย่างเดียวลูก
น่า
มีกินอะไร
มาม่านะพ่อ
นี่เหรอวะ เอสเปรสโซ่นี่เหรอ
พี่นนท์ยิงยาวเข้ากรุงเทพเลยเหรอ
ครับ ปัญญาวเอากาแฟเข้ม
อันนี้น่าจะน่าจะไม่ไหวอ่ะน่าจะ
ๆรู้นอนไหนอะ ต้องพักเหรอไม่รู้ไม่
ไม่ได้ถามคุณบอก
ตัวเองยังไม่ได้พักผ่อนต้องพอพักผ่อนก่อน
น่าจะไม่ไหวตรงไหนก็
ทาง เพราะทางนี้นอน
อือหือ
เพราะนาพี่กำลังถามมาโทรศัพท์พี่ใส่
ยืดใส่
จะบอกใคร มาดูก่อนไงว่าฟัง อะไรเนี่ยถ่ายเสร็จยังโอ
ยาง้
กินตรงนี้เลยเหรอ
ก็ปรุงก่อนให้ท่านผู้ชมดู
กินกับสาหร่ายอร่อยมาก
อันนี้เหรอ
เออลองกินไหม
นี่ครับ
สภาพไหวไหมล่ะแอดมิน
ไหวอยู่แล้วแอดมินเรา
ทำไมเหมือนตาสลับ ว่านี่ล่ะ
เอา พี่น้องมันบ่เข้มข้น
พาไป
เว้ยมันก็บ่เผ็ด
มันต้องเป็นอันนั้นของอันนิชชินจังแซ่บ
เว้ยแซ่บ
เอาลองกินกับอันนี้ดูอร่อย
เออ
อะไร
เลือดออก
โอ้ย มาม่าถือกระบาเลือดออก
อะไรกินยังไงเนี่ย
ก็ตักอันนี้ไงตัก มันอร่อย
แต่นี้เหรอ
เออ
แต่มาม่าเยอะเกินไปนะ
ใช่ กินแบบเกาหลีไง <laughs>
อือหือ
เป็นไง อร่อยไหม
คิดถึงบ้านเกิด
โอ้บ้านเกิดอยู่ไหนคะ
เกาหลี
<laughs>
เอา
ไม่ใช่ไม่ใช่ภูพานเหรอคะ
ต้องหัวคักแท้
อันอันนี้ไม่อันนี้ไม่ใช่สาหร่ายนะนี่อันนี้เทาบ้านเรา
เอาบ่
เทาอัดแผ่น
ว่าคือรถบ้าน
เทาอัดแผ่นนะเนี่ย
เท่ายวนนั่นเหรอ
เทาอยู่หนองที่เธอเอาควายลงไปหรือเปล่า
เออเออ อร่อยอยู่นะครับ ขอบคุณครับ
โอ้ บ่อ้วนจักเทื่อดอก เออบ่อ้วนกินหลายส่ำใดก็บ่อ้วนดอก
บ่อ้วน
ประเด็นคือกินหลายก่อนบ่ส่ำนั้น จักหน่อยกินแล้วก็ว่าอิ่มแล้วน่ะ
กินไร ฮะ
จักหน่อยน่ะก็ว่าอิ่ม
คือมันกินไรขึ้นอยู่
แม่นบ่ กินหลายหลายมันจั่งอ้วน จั่งมีน้ำมีนวลเวลาใส่สูทมันจั่งสิหล่อ
กินในเซเว่นนี่บ่ คือมื้อนี้เด้
ฮะ
คือมื้อนี้บ่รอติ บ่ดีๆดิ
เออก็หล่ออยู่ล่ะหล่อหล่อ
บ่ดีๆนะ
กูงึดเดะต้องได้ญ้อง น้องๆแดนเซอร์ที่มากับเรานะคะ ก็ลงเซเว่นนี้กันค่ะ
เต็มเบิร์ดเซเว่น เออ
ได้อะไรกินสาวๆ <laughs> ทางนี้ได้โจ กินหลายๆจะได้มีแรง
สู้ต่อ
สู่ต่องานอีกหลาย
เอาแล้วพี่เขาจะไปนอนไหนกัน
เขาก็น่าจะเดินทางไปที่งานเลยมั้ง
อร่อยอยู่นะ
อืม พี่มักกินน้ำมันแต่ว่าพี่ชอบกินของนิชชิน ชอบกินกับสาหร่าย บางทีก็กินกับไส้กรอกอร่อย
ใช้แฟนครับ อ่ะ
โอเคค่ะ ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะ กินเสร็จอาบน้ำก็ไม่ได้อาบน้ำหรอกเช็ดหน้าแล้วก็เดินทางแล้วก็ไปอาบหาอาบน้ำที่ปั๊มปั๊มใหญ่
ที่พักเราที่พักอยู่ไหนเนี่ย
ๆฮะ
ที่พักอยู่ที่ไหนเนี่ย
ก็คนขับรถเราไม่ไหวแล้วที่ไหนเราก็คงได้นอนที่นั่นแหละ แล้วแต่เจ๊ปอ โอเคค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ